ตอนนี้เราก็อยู่กับไก่แล้วก็เยื้อง จากช่องจะพาไปไหนนะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยได้มีคลิปลงกันเท่าไหร่เนาะ
อือฮึ
เพราะว่า
ไม่ว่างไม่ว่าง
<laughs> ไม่ค่อยว่างกันไอ้เยื้องก็
เข้าสวนเข้าสวนด้วยซ่อมรถด้วย
เออ เออที่บ่อไร่อะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะทำทุเรียนกันแล้วใช่เพราะว่าต้องต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้องเตรียมต้นปีนี้
อ๋อ อ่ะฮะ
เพื่อที่ว่าจะไปออกปีหน้า
อ๋อก็คือปีหน้าอ่าจะได้ลูกละ
ใช่
เอาลูกขาย
เออ ก็อาจจะมีคอนเทนต์ พาเข้าไปเที่ยวสวนทุเรียนกัน หรือถ้าเกิด เอฟ ซี อยากต้องการที่จะกินทุเรียน
อ่า
ก็อ่าทักทายกันเข้ามาในเพจช่องจะพาไปไหนก็ได้เนาะ
แล้วก็ถ้ามีทุเรียน
อ่า
ออกเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะจะแบบเออเราเอ่อถูกใจเอ่อคอมเมนต์ไหนอะไรเงี้ยเราก็ส่งไปให้
อ่า ใช่
สักตันสองตัน
ส่วน เออตันสองตัน <laughs> ไม่น่าไว้วันนี้ก็เปิดคลิปกันแบบว่างงๆแล้วกันก็ตรงเนี้ยที่ที่เรามาที่นี่คือคืออะไรตรงเนี้ย
ที่นี่คือคานเรือเขาเรียกเขาเรียกคานเรือหรืออู่ซ่อมเรือ
เป็นเพื่อนกับเยื้องใช่ไหม
บ้านเพื่อนเป็นบ้านเพื่อน
อ๋อบ้านเพื่อนที่ที่กำลังเปลี่ยนในอะไรนะใบพัดเขาเรียกว่าใบใบจักร
ใช่ ไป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 จากเรือ
เออใบจักรเรือตะกี้เนี่ยที่ที่ผมไปถ่ายเนาะก็คือว่าถ้าเกิดใครที่มีเรืออยู่ใน อยู่ในโซนบริเวณจันทบุรีตราดเนี่ยก็มาที่นี่ได้ก็อยู่ตรงใกล้ๆกับไอ้อะไรนะ
สะพานท่าจอด
สะพานท่าจอดอยู่ตรงนี้เองแล้วก็ส่วนเยื้องเยื้องก็จะมีอู่อยู่ที่
ตลาดสันตุ้ง
ตลาดแสนตุ้งอยู่ตรงปากทางอ่าทางเข้าเทศบาลแสนตุ้ง
อ่ะ เทศบาล ทางเข้าเทศบาล
ก็คือถ้าเกิดใครรถเสียก็มาที่อู่
มีปัญหามีอะไรก็ปรึกษาได้ครับ
ใช่ ใช่ครับมาที่นี่ได้เลยก็เนี่ยเสื้อผมก็ใส่ของมันอยู่
ปรึกปรึกษาได้แต่ว่าซ่อมได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะ
เออ <laughs> กูก็กูก็ปูซะอย่างดีเลย <laughs> เออ
เอามันก็มีบางกรณีซ่อมไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออเป็นแอร์แอร์เสียไฟรั่วอะไรเงี้ยก็ซ่อมไม่ได้ก็ต้องช่างช่างไฟช่างแอร์
เออ อ่ะ เออ ก็วันนี้ที่มาก็ไม่ได้มีอะไรคือไม่มีคลิปจะลงช่องก็เลยมานั่งคุยกันตรงนี้
คือจะพาไปไหน
อ่า
เออวันนี้กูจะถามว่ามาทำไม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือไม่ค่อยมีคลิปลงช่องไงก็เลยแบบอ่ะ วันนี้ผมมาเข้าสวนเนาะก็เลยพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเข้าอีกคือสวนเนี่ยอยู่ห่างจากที่พักประมาณสามสิบโล
เออ เพิ่ง เพิ่งมาเพิ่งมาวันนี้อ่ะ
มาได้สองสามสี่วันนี้แล้ว
อ๋อมึงนอนอยู่เขามีอ่ะ
ใช่นอนอยู่เขาหมิงหนวดหนวดมันก็ แหย่จมูก ช่วงเนี้ยเราอาจจะยังไม่ค่อยมี
ยังไม่ได้ไปไหน
คลิปใหญ่ลง แต่ก็จะพยายามลงไอ้คลิป short คลิปหนึ่งนาที
ใช่คือ
คลิปนาทีครึ่งอ่ะให้ลงไปพลางๆก่อน
โดยปกติโดยปกติแล้วไอ้คลิปใหญ่มันก็มีแหละแต่แต่มึงไม่ตัดไง
อย่า มันมี มันไม่มีเวลาตัด <laughs> ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาตัด ก็มี เอฟ ซี ถามอยู่ บอกว่าอะไรนะ คือวนดูคลิปในช่องเราอ่ะ
อ่า
คลิปหนึ่งอ่ะน่าจะประมาณสองหรือสามครั้งแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็ทัก
ยังไม่มีคลิปใหม่แล้วดี
เออเขาก็ทักในเพจส่วนตัวมาแล้วบอกว่า พี่ <laughs> เมื่อไหร่จะมีคลิปใหญ่ลงสักที ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ก็ ติดตามพวกเราต่อ เพราะว่า
ก็เดี๋ยวอ่ามีเวลาก็จะทำคลิปให้เรื่อยๆ
เออใช่ใช่
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็
ต่างคนต่างยุ่งเนาะ
อืม
เออ ต่างคนต่างยุ่ง
งานเยอะ งาน
ก็ถ้าเกิดสังเกตง่ายๆ คือไอ้เยื้องอ่ะมันจะไม่ค่อยอยู่ในคลิป ใหญ่เท่าไหร่
เพราะว่า
เพราะว่ามันมัวแต่ซ่อมรถมัน <laughs> ลูกค้าเข้าเยอะช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าผลไม้เนาะ
ใช่หน้าผลไม้มันจะมีอ่ารถที่รถมาจากต่างถิ่นเข้ามาในพื้นที่อะเยอะ
เออ เออเออ อืม
เออแล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีเอ่อเสียนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็
อ่านี่แหละ
ก็ซ่อมก็ทำกันไป
พฤษภามิถุนา มันก็จะเริ่มว่างแล้ว อู่
มีมีโอ้
นี่อ่า มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ผมอ่ะย้ายที่จันทร์อ่ะมาลงที่ตราด
ใช่
เพื่อนๆ ไม่ไม่หมายถึงว่ากูต้องมาเข้าสวนบ่อยขึ้นไงเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็จะฮะ
อ๋อแล้วย้ายย้ายอะไร ย้ายอะไร
อ่า ย้ายคอนเทนต์
อ๋อ
จากจากที่ว่าทำที่จันทร์
อ่าอ่า
ส่วนใหญ่คลิปหลักในช่องอ่ะจะอยู่ในโซนบริเวณจันทบุรีหมดเลย
อ่าแถวบ้าน
ตอนเนี้ยใช่ ตอนเนี้ยมาอยู่ที่ตราดแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เห็นคลิปจังหวัดตราดเยอะขึ้น
อ๋อก็จะเข้าซอกซอนตามสวนต่างๆที่เขาทุเรียนสุกแล้วอะไรเงี้ยนะ
เออ หึ อ๋อ เออ
เราก็ไปตัดออกมา
อ่า ตัดออกมา โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขา <laughs> ถ้าทุเรียนหายเนี่ยอีสองตัวนี่แหละ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ก็แค่มาบอกว่าเรายังไม่ไปไหน เรายังอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ นะฮะแล้วติ
มึงจะพากูไปไหนสักทีอะไรเงี้ยนะ
เออ คือคลิปใหญ่อะตอนนี้มีสต็อกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คลิป แต่ยังไม่ได้มีเวลาตัดนะฮะก็
ยังไม่ได้ตัด
ใช่ แล้วก็ คลิปล่าสุดก็ไปเที่ยวที่บ่อไร่ ก็อ่า
อ่า
ก็ ก็ยังไม่ได้ตัดอีกเหมือนกัน โอเค ก็ยังไงก็ติดตามพวกเราแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปใหญ่นะ ส่วน
ก็
ตอนนี้ก็ดูคลิปสั้นๆไปก่อน
เดี๋ยวก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆแต่ว่าคือในจังหวัดตราดอ่ะมันก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะ
อ่า เฮ้ยที่เที่ยวเยอะ เออ ที่เที่ยวเยอะนะ
ที่เที่ยวเยอะแต่ว่า ไม่ได้มีเวลาเข้าไปแค่นั้นเอง
ไม่ ใช่ ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไป
บางทีบางครั้งก็มันก็ต้องแบบยังไงอ่ะคือต้องติดต่อคนในพื้นที่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
เออเออเออ จริงๆจันทร์ตราดเนี่ย ถ้าจะถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ พอๆกันนะ นี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไป ไปดูกันว่า
ก็มีก็มีน้ำตกหลายที่นะมีน้ำตกมีอะไรที่ที่แบบเออยัง
เออ
คือไม่ค่อยมีคนไปไปเที่ยว
ใช่ คือทุกทุกจุดอะขึ้นทะเบียนหมดแล้ว แต่ยังแบบมันไม่ค่อยได้รับการโปรโมทอะ
อ่าก็เลยไม่มีคนไปเที่ยวแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือไอ้จำได้ป่ะที่เราไปไปที่ไอ้ป่าตะบูนน่ะ
อ่า อืม อ่า ป่าป่าตะบูน
คือแบบไอ้ตอนไอ้ตรงที่เราเดินนะ
มันสวยนะ
เฮ้ยแบบ สวยมากคือแบบไม่ไม่มีคนไม่มีค่อยมีคนไปจนแบบไอ้มอสมันขึ้น
มันสวยมาก ใช่ เออ จนมอสขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้สวยอ่ะเดินแบบเป็นเหมือนพรมเลย
เออ คือว่าง่ายเดินเท้าเปล่าได้อะ เขาทำไว้สวย
อ่า
แต่ไม่ค่อยมีคนไปเที่ยว
มันก็เลยมันก็เลยแบบพอไม่ไม่มีคนไปเที่ยวใช่ไหมมันก็เลยได้รับการบูรณะอ่าน้อย
อืม ใช่
อ่าด้วยด้วยการที่แบบเออเขาไม่ค่อยได้บูรณะ
อืม
ไม่ค่อยได้มีงบไปณตรงนั้นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเข้าไป
อ่า เออ
อืมแต่ว่าคือเออเดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อน
อ่า
เข้าไปทำเข้าไปอะไรเผื่อว่ามันจะมีคนสนใจมาเที่ยวตาม
เออ เนาะ เออ เนี่ย อะไรประมาณนี้แหละ แต่ถ้าถามว่ามันมันก็มีข้อดีของมันอยู่การที่ว่าคนไปน้อยอ่ะ
อืม
ธรรมชาติมันก็ไม่บอบช้ำเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าคนในพื้นที่เขาก็จะเหงาไง
เนาะ
<laughs> คือทำไว้ซะอย่างดีเลย คือเตรียมไว้หมดแล้ว แต่ว่าคนมาน้อยมาก อ่ะ
น้ำตกสลัดใดเงี้ยนะ
เออ สวยน้ำตกสลัดไดสวยแล้วยิ่งช่วงอ่า หน้าฝนอ่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำตกมันจะเป็นม่านๆเนาะ เอออันเนี้ยน่าไปน่าไป
เดี๋ยวรอ
เออ
รอนิดนึงรอหน้าฝนนิดนึง
อืมอืม นี่แหละรอหน้าฝนเดี๋ยวจะพาไปดูว่า เฮ้ย มัน อ่า ถ้าน้ำตกที่มันเป็นม่าน เขาบอกว่ามันจะมีอยู่ที่อะไรนะที่การ ที่การหรือที่ตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะ ที่ว่าเขาสามารถเดินลอดเข้าไปได้อะแล้วมันจะเป็นแบบมันจะเป็นผาหิน
อ่า
และน้ำตกมันจะตกแล้วเขาและตรงที่อยู่ข้างล่างมันจะเป็นแบบคือนั่งได้ไม่เปียกอ่ะ
อ่า
มันจะแห้งๆอ่ะ ที่จังหวัดตราดก็มีเหมือนกัน
เอาล่ะตรงไหนวะ
เออ ฮะ
ตรงไหนวะ
อ่าเขาเรียกว่าน้ำน้ำตกอะไรนะ มันไปทางเส้นคลองใหญ่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
สะพานหินเหรอ
น้ำตกสะพานหินหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจอ่ะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
อ่า
feel เดียวกันเลย ก็คือว่ามันเป็นชะง่อนหินลงมาแล้วก็เข้าไปยืนอยู่ข้างใต้เงี้ยไม่เปียกน้ำก็ลงมาเป็นม่าน แต่ว่าต้องไปช่วงหน้าฝน ไปช่วงนี้คือไม่ได้อะไร
ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ
น้ำน้ำมันจะแดงๆนะฮะอ่ะโอเค ก็อย่างที่บอกเนาะพวกเรายังมีชีวิตอยู่ในช่องนี้นะครับ <laughs> อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไป
เออ
ในจังหวัดตราดแล้วใครที่เห็นเอ่อข้อคงข้อความอะไรหน้าตาคล้ายๆกันไม่ใช่นะ
ใช่ อ่า
ไม่ใช่
แต่หน้าโคตรเหมือนอ่ะ
เห็นตอนแรกตกใจเอาไก่เอาลูกอะไรกูทำอย่างนี้วะเนี่ย
เออ อะไรนะ อะไรนะ เฟซเมียรีบปิดหนี พอเฟซจุดจุดจุดรีบกด add <laughs> กดหัวใจ
กดหัวใจ ไม่ใช่
เดี๋ยวขึ้นให้ดู มันเหมือนมันมาก
ท่านตั้มซึ่งเป็น เอฟ ซี ช่องของพวกเรานะครับ ก็ส่งรูปนี้มาให้ผมดูนะ ผมเห็นทีแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าหน้ามันเหมือนไอ้ท่านเยื้องมากๆเลยนะครับ ดูดิ
ไม่ใช่จริงๆ
เออ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ
ไป
อ่ะไป
ลงทะเลไป
โอเค จบจบมันอย่างนี้แหละ อ่ะ มึงลงไปก่อนเลย มึงลงไปก่อนเลย เดี๋ยวกูตาม